รายวิชา การจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล การประเมินความสำเร็จของการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล อย่างไรก็ดี การพัฒนาบุคลากรมีหลายแนวทางที่ผู้คนนำมาใช้แล้วได้ผลเป็นที่น่าพอใจได้แก่ หนึ่ง เข้าใจเป้าหมายองค์กร สอง สำรวจว่าใครต้องพัฒนาในเรื่องใด สาม วางแผนการพัฒนาระยะสั้นและระยะยาวคู่กันไป สี่ กำหนดมาตรฐานในการประเมินความสำเร็จ ห้า ลงมือทำให้สำเร็จ หนึ่ง เข้าใจเป้าหมายองค์กร ต้องเข้าใจให้ชัดเจนว่าเป้าหมายขององค์กรคืออะไร จากนั้นมุ่งไปที่การพัฒนาจุดแข็งของบุคลากรแต่ละบุคคล จุดแข็งคือสิ่งที่สามารถส่งเสริมและพัฒนาได้ อาจต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในการจูงใจพนักงานให้ทำงานที่เขาไม่ถนัด ดังนั้น ส่งเสริมให้บุคลากรทำในสิ่งที่เขาชอบ หรือถนัดให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ย่อมเป็นการดีกว่า บอกให้พนักงานเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ หรือเก่งไปทุกอย่าง สอง สำรวจว่าใครต้องพัฒนาในเรื่องใด ทำแบบสำรวจถึงความต้องการในการฝึกอบรมของพนักงาน Training Needs หรือข้อมูลจากการประเมินผลของหัวหน้างาน หรือผู้จัดการที่ทำให้ทราบว่าพนักงานคนไหนควรได้รับการพัฒนาในด้านใด จากนั้นจึงมองหาช่องทางที่บุคลากรจะสามารถพัฒนาทักษะหรือความสามารถเหล่านั้นได้ เช่น การจัด In-house Training หรือส่งไปอบรมกับสถาบันฝึกอบรมภายนอกองค์กร เป็นต้น สาม วางแผนการพัฒนาระยะสั้นและระยะยาวคู่กันไป แม้ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายในระยะยาวเอาไว้ แต่การตั้งเป้าหมายพัฒนาในระยะสั้นๆนั้น เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การพัฒนานั้นค่อยๆขยับเข้าใกล้เป้าหมายระยะยาวที่กำหนดได้ทีละขั้น ดังนั้นอย่ามองข้ามการวางแผนระยะสั้นสำหรับปีต่อไป ควบคู่ไปกับแผนระยะยาวสำหรับอีกห้าปีข้างหน้าด้วย สี่ กำหนดมาตรฐานในการประเมินความสำเร็จ ต้องกำหนดว่าคุณจะวัดความสำเร็จได้อย่างไร การกำหนดเป้าหมายที่ไม่สามารถวัดผลได้ย่อมเป็นสิ่งที่ยากที่จะใช้ในการจูงใจพนักงานให้เกิดความปรารถนาในการพัฒนาความสามารถของตน ดังนั้น ตั้งเป้าหมายแล้วต้องดูด้วยว่าจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร โดยอาจมีการประเมินผลในระยะสั้นๆ เป็นช่วงๆ หลังจากที่ได้ดำเนินการไปสักระยะหนึ่ง เช่น ทุกๆหกเดือน หรือทุกๆหนึ่งปี เพื่อให้มั่นใจว่ากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง และเป้าเป้าหมายเป็นสิ่งที่เหมาะสม ดังเช่นเดิม หรือจะต้องปรับเปลี่ยนหรือไม่ ห้า ลงมือทำให้สำเร็จ วางแผนพัฒนาบุคลากรอาจไม่ประสบความสำเร็จ หากไม่เกิดความร่วมมือจากบุคลากร รวมทั้งขาดการติดตามผลอย่างสม่ำเสมอกำหนดเป้าหมายในการลงมือพัฒนาตนเองในแต่ละขั้นตอนไว้อย่างชัดเจน เพื่อเตือนองค์กรและบุคลากรให้ดำเนินตามแผนการอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ภายในขอบเขตเวลาที่กำหนด เมื่อถึงเวลาของการประเมินผล จะได้สามารถวัดผลได้ตามแผนที่กำหนด หลักการประเมินการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล ในอดีตหน่วยงานด้าน เอช อาร์ เอ็ม เอช อาร์ ดี และหัวหน้างานมักจะกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จของการพัฒนาบุคลากร ด้วยตัวชี้วัดที่แสดงการได้ทำ และกำหนดขอบเขตการวัดเพียงด้าน เอช อาร์ ดี เป็นส่วนใหญ่ เช่น ร้อยละของพนักงานที่ผ่านการฝึกอบรมตามแผนพัฒนาบุคลากร หรือจำนวนหลักสูตรที่กำหนดตามตำแหน่งงาน หรือจำนวนหลักสูตรที่เข้าอบรมตามความจำเป็น เป็นต้น การกำหนดตัวชี้วัดดังกล่าว ช่วยให้การปฏิบัติหน้าที่ประจำ รูทีนของหน่วยงาน เอช อาร์ เอ็ม เอช อาร์ ดี ดำเนินได้ตามปกติ แต่ยังไม่เพียงพอที่จะรับประกันได้ว่าการลงทุนพัฒนาความรู้ความสามารถของพนักงาน มีความคุ้มค่า และตอบสนองกับกลยุทธ์ขององค์กรได้จริงหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมีการกำหนดนโยบายให้พนักงานทุกระดับจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องวัดผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เนื่องจากการตัดสินใจเชิงนโยบายให้มีการทำ ไอ ดี พี กับพนักงานทุกระดับ ทุกหน่วยงานทุกคนต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก ทั้งระยะเวลาในการจัดทำค่าใช้จ่ายของผู้บริหารระดับสูงในการระดมความคิด เพื่อกำหนดสมรรถนะหลักขององค์กร การค้นหาสมรรถนะหลักที่จำเป็น ซึ่งพนักงานทุกคนจะต้องแสดงพฤติกรรมดังกล่าวร่วมกัน นอกจากนี้ การผลักดันให้หัวหน้างานและพนักงานร่วมมือร่วมใจทำ ไอ ดี พี อย่างพร้อมเพรียงไปในทิศทางเดียวกัน ทุกขั้นตอนจึงถือเป็นการลงทุนด้านคุณภาพของบุคลากรอย่างมาก เพื่อความยั่งยืนขององค์กรทั้งสิ้น ยิ่งองค์กรมีขนาดใหญ่ มีความสลับซับซ้อน มีสายบังคับบัญชาซ้อนหลายชั้น มีพนักงานกระจายตัวทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ยิ่งต้องใช้ทรัพยากรต่างๆ มากยิ่งขึ้นเท่านั้น ดังนั้น การวัดความสำเร็จด้วยตัวชี้วัดที่แสดงการได้ทำ จึงไม่เพียงพอที่จะวัดความสำเร็จของการทำ ไอ ดี พี จำเป็นต้องขยายขอบเขตการวัดผลให้ครอบคลุม ตั้งแต่ปัจจัยนำเข้า กระบวนการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล และผลลัพธ์การเรียนรู้ เพื่อให้เกิดประสิทธิผลสูงสูงสุดในการขับเคลื่อนกลยุทธ์งาน เอช อาร์ ผ่านการทำ ไอ ดี พี กรอบการประเมินจึงเป็นระบบที่มีความเชื่อมโยงทุกปัจจัย ตั้งแต่ Input Process Outcome การประเมินปัจจัยนำเข้า ก่อนเริ่มดำเนินโครงการจัดทำ ไอ ดี พี ประกอบด้วย สอง ส่วนคือ การประเมินความพร้อมของผู้รับผิดชอบด้านงาน เอช อาร์ เอ็ม เอช อาร์ ดี และการประเมินสาระสำคัญของสมรรถนะหลักขององค์กร Triple C Corporate Core Competency และสมรรถนะหลักของพนักงาน Double C Core Competency ประเด็นการประเมินความพร้อมของผู้รับผิดชอบด้านงาน เอช อาร์ เอ็ม เอช อาร์ ดี มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับ Job Family Job Description และความรู้เกี่ยวกับสมรรถนะ สอง ความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ไอ ดี พี มีความสำคัญต่อการพัฒนาและแผนการบริหารทรัพยากร ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการให้บริการ การตอบสนองความต้องการของลูกค้า และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สาม ทักษะในการสร้างปฏิสัมพันธ์กับบุคคล และความสามารถในการสื่อสารแบบสองทิศทาง เพื่อถ่ายทอดให้คำแนะนำปรึกษา ทำงานอย่างบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ ช่วยเหลือให้หัวหน้างานและพนักงานทำ ไอ ดี พี บรรลุตามเป้าหมาย ประเด็นการประเมินสาระสำคัญของสมรรถนะหลักขององค์กร และสมรรถนะหลักของพนักงานมีดังต่อไปนี้ สมรรถนะหลักขององค์กร เป็นความสามารถพิเศษ หรือสิ่งที่องค์กรมีความชำนาญที่สุดอย่างแท้จริง มิใช่เกิดความรู้สึกของผู้บริหารคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นข้อสรุปที่เห็นพ้องต้องกันของคณะผู้บริหารระดับสูง และเกิดจากการเรียนรู้ระดับองค์กรจากการวิเคราะห์ SWOT Analysis ในกระบวนการวางแผนกลยุทธ์ที่น่าเชื่อถือได้ สมรรถนะหลักของพนักงาน เป็นความรู้ ความสามารถ ทักษะ และเจตคติ ที่สะท้อนคุณลักษณะบุคลากรในภาพรวมองค์กรตามที่คาดหวังได้อย่างแท้จริง สาระสำคัญที่ระบุไว้ในเอกสาร สมรรถนะหลักขององค์กร และสมรรถนะหลักของพนักงานมีความชัดเจน อธิบายด้วยภาษาที่เรียบง่าย สั้น กระชับ ตรงไปตรงมา พนักงานทุกระดับสามารถเข้าใจง่าย มีการสื่อสารแบบสองทิศทาง ถ่ายทอดชี้แจงไปสู่พนักงานทุกระดับ ทุกหน้าที่ผ่านหัวหน้างานตามลำดับชั้น ให้พนักงานทุกคนทั่วทั้งองค์กร มีความเข้าใจ ตระหนักถึงความสำคัญของสมรรถนะหลักขององค์กร และสมรรถนะหลักของพนักงาน ประเมินกระบวนการจัดทำ ไอ ดี พี และการนำไปใช้งาน ไอ ดี พี Process ระหว่างดำเนินโครงการจัดทำ ไอ ดี พี ประเมินกระบวนการจัดทำ ไอ ดี พี และการนำไปใช้งาน ไอ ดี พี Process ระหว่างดำเนินโครงการจัดทำ ไอ ดี พี มีสิ่งที่จะต้องประเมินสองส่วน คือ ประเมินกระบวนการและประเมินบทบาทความรับผิดชอบของหัวหน้างาน พนักงานที่พึงกระทำ การประเมินกระบวนการกระทำได้โดยใช้หลักการควบคุมคุณภาพในกระบวนการทำงาน ด้วยการกำหนดจุดควบคุมคุณภาพ หรือที่เรียกว่า คิว ซี พี Quality Control Point เพื่อเป็นจุดที่ใช้ตรวจสอบขั้นตอนการจัดทำ ไอ ดี พี และบทบาทความรับผิดชอบของหัวหน้างาน ควบคู่ไปในคราวเดียวกันได้เป็นอย่างดี รายละเอียดของการประเมินจากจุดควบคุมคุณภาพ ขั้นตอนที่ หนึ่ง Assess ประเมินมาตรฐานสมรรถนะอาชีพ มีจุดควบคุมคุณภาพได้แก่ หนึ่ง หัวหน้างานประเมินสมรรถนะประจำตำแหน่ง ครอบคลุม เค เอส เอ ได้แก่ ความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะส่วนบุคคล สอง พนักงานมีความเข้าใจสาระสำคัญในสิ่งที่หัวหน้างานสื่อสารได้แก่ สมรรถนะหลักของพนักงาน สมรรถนะประจำตำแหน่ง สาม หัวหน้างานและพนักงานบรรลุข้อตกลงแบบเห็นพ้องต้องกัน เกี่ยวกับเป้าหมายของสมรรถนะและ Learning Outcome ขั้นตอนที่ สอง Acquire ค้นหาวิธีการพัฒนาที่เหมาะสม มีจุดควบคุมคุณภาพ ได้แก่ หัวหน้างานและพนักงานบรรลุข้อตกลงร่วมกัน เกี่ยวกับวิธีการพัฒนาสมรรถนะที่เหมาะสมกับระยะเวลา ลักษณะการเรียนรู้ Learning Style ของพนักงาน ขั้นตอนที่ สาม Approach กำหนดแผนพัฒนาและแนวปฏิบัติ มีจุดควบคุมคุณภาพได้แก่ หนึ่ง จัดทำแผนพัฒนารายบุคคลในรูปของ Action Plan ถูกต้องตรงตามที่ เอช อาร์ เอ็ม เอช อาร์ ดี กำหนด สอง จัดทำแผนพัฒนารายบุคคลตามระยะเวลาที่ เอช อาร์ เอ็ม เอช อาร์ ดี กำหนด สาม วิธีการพัฒนาที่เลือกมีความชัดเจนปฏิบัติได้ไม่คลุมเครือ สี่ วิธีการพัฒนาที่เลือกวัดผลตามวงจรปรับปรุง พี ดี ซี เอ ได้ ขั้นตอนที่ สี่ Apply การนำ ไอ ดี พี ไปปฏิบัติจริง มีจุดควบคุมคุณภาพได้แก่ ความคืบหน้าของแผนเทียบกับเป้าหมาย ขั้นตอนที่ ห้า Align ทวนสอบความสอดคล้อง มีจุดควบคุมคุณภาพได้แก่ หนึ่ง มีการติดตามและทบทวนทุก สาม เดือนหรือ หก เดือน สอง มีการค้นพบจุดเรียนรู้จุดเปลี่ยนแปลงของพนักงาน สาม ความสอดคล้องของผลลัพธ์การพัฒนากับสมรรถนะประจำตำแหน่ง สี่ ความสอดคล้องผลลัพธ์การพัฒนากับตัวชี้วัดผลงานขององค์กร